สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
สมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย ในโครงการยกย่องและสรรสร้างผู้บริหารที่ดีและเป็นแบบอย่างขับเคลื่อนเพื่อความเข้มแข็งของประเทศ จัดมอบรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปีด้านการบริหารธุรกิจและผลิตภัณฑ์ดีเด่น เพื่อมอบให้แก่นักธุรกิจและเจ้าของแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจนั้นอย่างยั่งยืนกับรางวัล CEO Thailand Award 2023 ผู้บริหารแห่งปี 2566 และหนึ่งในนักธุรกิจผู้บริหารและเจ้าของแบรนด์ผลิตภัณฑ์ ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัลดังกล่าวคือ คุณดวิษ พิสิษฐ์ฐิติรัตน์ บริษัทมีศิลป์กราฟิกพลัสจำกัด และท่านใดที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.facebook.com/ ป้ายระยองมีศิลป์กราฟิกพลัสหรือโทร 096 936 6516
นายดวิษ พิสิษฐ์ฐิติรัตน์นะครับ ซึ่งประกอบธุรกิจเกี่ยวกับป้ายสื่อสิ่งพิมพ์ครบวงจรครับ เรามี 9 สาขาทั่วภาคตะวันออกครับ แล้วก็มีบริษัทอยู่ในสื่อออนไลน์อีก 3 บริษัทครับ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่วันนี้ได้เข้ามารับรางวัลนะครับ ซึ่ง มันเป็นหายเหนื่อยครับที่เราทำมาครับผมใช่ครับ เพราะเราทำมากว่า 20 ปีเนี่ยซึ่งเราก็ทุ่มเทมา แล้วก็เป็นเกียรติที่ได้รับรางวัลนี้เลยครับ คือเราทำธุรกิจ ที่รวดเร็วครับ มันทำให้ลูกค้ารู้สึกประทับใจ แล้วก็รู้สึก พอใจในสิ่งที่เราทำแล้วก็บอกต่อครับผมส่วนใหญ่เราจะใช้วิธีให้ลูกค้าบอกต่อครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ทำการเปลี่ยนถ่ายหรือว่านำตัวเราเองเข้าไปอยู่ในออนไลน์เนี่ยรับรองมีผลกระทบแน่นอนครับซึ่งต่อไปงานพวกป้ายต่างๆเนี่ยก็จะเป็นพวกดิจิตอลทั้งหมดแล้วครับส่วนใหญ่เราจะทำการตลาดในออนไลน์ที่เป็นส่วนใหญ่นะครับตอนนี้ซึ่งต่างกับยุคในอดีตที่เราจะ ไปโฆษณาภาคพื้นดิน แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้เราจะทำธุรกิจหรือสื่อในทางของบริษัทเราไปทางออนไลน์จะมากกว่า ยากพอสมควรเลยครับ เพราะว่ามันเป็นความรู้ใหม่นะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องศึกษานะครับ เพราะฉะนั้นทำไปก่อนครับ แล้วสุดท้ายเราศึกษาแล้วเนี่ยเดี๋ยวความรู้มาเอง ดีขึ้นมากเลยครับ เพราะว่าอย่างถ้าเราทำธุรกิจแบบภาคพื้นดินเนี่ยคนก็จะรู้จักเราแค่ประมาณอยู่ในจังหวัดเรา หรือใน ภูมิภาคเราแต่ถ้าเราทำออนไลน์เนี่ยคนรู้จักเราทั่วประเทศต้องครับเป็นเรื่องที่ดีนะครับถ้าใครประกอบธุรกิจเนี่ยขอให้พาตัวเองเข้าไปสู่ออนไลน์ไว้บริษัทมีศิลป์กราฟิกพลัสนะครับซึ่งมี9สาขาอยู่ทั่วภาคตะวันออกและมีบริษัทอยู่ในออนไลน์อยู่3บริษัทนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนช่วยกันอุดหนุนและสนับสนุนบริษัทเราด้วยนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ